สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสูตรหวยทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมก็นำสูตร ดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ก็สูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ก็ผิดอยู่นะครับ ผิดอยู่ในระยะการเดินของสูตร สามร้อยห้าสิบหกงวดนะครับ เป็นสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็จะดับแต้มห้า หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ จะผิดอยู่สูตรที่หนึ่งก็คือแต้มห้านะครับ เพราะว่า หวยออกแปด แปด หก หนึ่งนะครับ ก็ได้แต้มห้านะครับ ออกแต้มห้านะครับ ผิดสูตรหนึ่งนะครับ ก็ ผิดไปนะครับ สูตรสูตรผิดสูตรแรกนะครับนะ ก็ และอีกสี่สูตรก็ยังเดินอยู่นะครับ ยังไม่ผิดนะครับ สำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ วันที่หนึ่ง กรกฎาคมหกสี่นะครับ ก็จะดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนอยู่ที่สี่นะครับ สี่ สอง เจ็ด ห้า สามนะครับ สี่ สอง เจ็ด ห้า สามนะครับ ดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ จะผิดอยู่เจ็ดงวดนะครับ สูตรที่สองผิดอยู่เจ็ดงวด สูตรที่สามผิดอยู่สามงวด สูตรที่สี่ผิดอยู่สิบงวด แล้วก็สูตรที่ห้าผิดอยู่สิบงวดนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีเลขสามตัวตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามตัวตรงหรือว่าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ให้สมาชิก นำเลขดับแต้มพวกนี้นะครับไป ตัดได้นะครับ ก็คือสามตัวบนนะครับ ไม่ว่าสามตัวตรงหรือว่าสามตัวโต๊ดนะครับ บวกกันแล้ว ตกแต้มนะครับ ตกแต้มสี่ สอง เจ็ด ห้า สามนะครับ ก็คิดว่าเป็นเลขที่ว่าน่าจะไม่มาหรือว่าไม่ออก นะครับ ไม่ออกในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ แต่ก็ลองดูว่าจะมีสูตรใดผิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่สมาชิกจะจะเลือกเล่นนะครับ ก็คือผมแนะนำว่า ให้เราไม่ต้องเล่น ทุกสูตรก็ได้นะครับ แต่ให้เล่นสูตรที่คิดว่ามันน่าจะดับ อยู่หรือว่าไม่ผิดนะครับ ในห้าสูตรนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกลองลองเลือกดูนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ต้องเล่นทุกสูตรนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เยอะเท่าไหร่ โอกาสที่สูตรจะผิดก็มีมากนะครับ ผมแนะนำให้ เล่นมากสุดสักสามงวดนะครับ แต่ให้ อ่าสูตรที่ให้ให้ให้เป็นสูตรที่ ที่เราคิดว่าน่าจะดับอยู่ดับต่อนะครับ หรือว่าเป็นสูตรที่เรา เล่นในทุกงวดนะครับ ที่ผมลงไปให้ชมนะครับ อันนี้ก็คือสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ผิดอยู่นะครับ ผิดสูตรแรกนะครับนะ ในระยะการเดินดับมาสามร้อย ห้าสิบหกงวดนะครับ ก็จะดับแต้มสอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ แล้วก็เหลือเด่นแต้มศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้านะครับถ้าไม่มีสูตรใดผิด ในตรงนี้ในห้าสูตรนี้นะครับก็จะเหลือเด่นแต้มศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้านะครับ ที่ดับไปก็จะมีสอง สาม หกอ่า สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ ยังไงก็สมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับก็นำไปตัดได้นะครับ ใครที่ติดตามทุกงวดก็ไม่ว่าเราจะ เล่นสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับตัดได้เลยนะครับ ก็ขอฝากให้กับสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ